นี่อยากคุมหมกละจริงๆอยากคุม
หื
ไม่มา นู่น
ข้าวสวยเห็นไหมหลบจะไง ไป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 กับพ่อ
ไหน
ไปบ้านนะน่าจะเกี่ยวหญ้าแล้วค่อยไป
ป่ะมามันร้อนลูกป่ะ
โอ้ยที่บ้านเยอะแยะให้พ่อทำมากินวะ ไปทุ่งนาเนาะไปไปกินอะไรไปกินที่บ้านไหม ที่บ้านที่เลย มามามาลงใส่เสื้อ ไปไป
ไหน
หญ้าเยอะแยะเลยหญ้า2 ไร่ 3 ไร่เลยหญ้า3 ไร่ วันนี้มีน้ำเกี่ยวไม่ได้มีน้ำต้นไม้ก็สวยด้วยต้นไม้เยอะแยะ
แต่มันล้มหนู
ป้า ป้าเร็วเดี๋ยวเขาจะมาซ่อมรถด้วยป้า
ไปไปไป
เขาจะมาซ่อมรถกับพ่อแล้วป้า
ดูตุกรากับเตียงก่อนกุ้ยจะ